แบ่งกัน วันนี้ขอบคุณพี่ชายด้วยขอบคุณพี่ดิวธีรภัทร นะครับผม ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันมองบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบางหน้าเป็นบอก เรื่องขี้พูดคืออะไรแม่ อายอายเนี่ยเด้อ หยุดนอกใจ หยิกใจอย่าเพลอไป ต่อ กับอายให้พอบอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่หาบ่ได้ผู้สาวกลัวเพลอ ให้น้องกลับบ้านสาเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ที่ใส่น้อไอดิวที่ละพันใส่น้อไอไส้ วันนี้งานพี่ชาย ครับผม อาทักทายพี่น้องจากข้าวจากวางก่อนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมทักทายพี่น้องด้านหน้าเวที อ่ะมาพร้อมน้องหยังแน่ลูกหลา น้องอีหยังคือมีตุ๊กตาอยู่หัวไรเนี่ย
น้องน้องซี่แกมค่ะ
น้องยังก็ลูก
น้องซี่แกมค่ะ
น้องซีเกมพร้อมด้วย
สวัสดีครับ ผู้ชินจังโตเกียวมิวสิกครับ
ครูจินจังมือนีมาสามคนครับพี่น้องอีกส่วนหนึ่งอยู่อันเครื่องในครับพี่น้องมือนีทีมงานโตเกียวมิวสิกกับมีคือกันครับมีงานอยู่อันอุบลราชธานีอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางพุ่นครับ standby ถ่ายอยู่ทางพุ่นทางผีกระตองมาคือกันครับมือนีมาหาพี่น้องทางร้อยเอ็ดปีเมื่อกี้เขากับพ่อกันคือเก่าปีนี้เขากับพ่อกันอีกคือเก่า
แม่นแล้วครับ
ปีหน้ากับพ่อกันคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับคนเก่าคนเดิมสอยๆพี่น้องฟังสอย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  นกแต่แต่บินข้ามปลายอ้อย นกแต่แต่บินข้ามปลายอ้อย แม่อยากได้ผัวเด็กน้อยยี่บ่แม่ อยากได้บ้าง อยากได้ผัวเด็กน้อยขอเสียงหน่อยเร็ว <laughs> เฮ้ย จ้านตะบ่ได้ห้องใส่แม่เด้อแม่เด้อฝุ่นหลายในเด้อน้อยมื้อนี้เพราะว่าเพิ่นเผาไม้เพิ่นตัดเคลียร์พื้นที่เพื่อที่จะให้พี่น้องบ้านเฮาได้นั่งกันแบบต่อบ่ต้องต่ำดากเออแลกกับบ่มีต่อต่ำดากก็ง่ายจังหน่อยพี่น้องอ่ะไปต่อแล้วครับอาจารย์ ขอบคุณหลายด้วยเด้อ เอิ้นไอแน่เด้อยามเธอมีแห่ เดี๋ยวขอเต้นกันนะแม่เด้อขอลองกันนะสิลงเนี่ยเพียง มันเพราะมันตรงมันเก็บระบกระทบหรือไผ่มันอ่อนระทวยไปคันไก่มาผู้สาวเข้าสีเขาเรื่องหอเรื่องไปในงานมันดังสะทานสลังทางวันควรไอ้สาธุตกจะเกิดขึ้นที่เรียนเขาแต่แค่ละน้อง เขาคงสีพันเขาคงสีย่องเป็นกองอันยังแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดก็อยากขึ้นภาพให้บาดยา ให้สุขให้สันมันเอาบุญเอลสาเดินนำไปได้ขึ้นสวรรค์รำไรอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีเหตุขึ้นฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อ่ะเออได้แน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินชื่ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ้าเงินล้านหน้าตากาก็มันหลังเข้าบังใจน้องมันเปรบางบางขึ้นเงินเขาป่วยมันกะเลยแกว่งเงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่บ้านมันหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราใจคือกับเจ้าบ้าผู้เขามาแต่ง มือแรกนี่ละเขาสี่เปิดฉากทำการแสดงติดตามเจ้าจนซอดเสียทีแล้วจังเป็นแสลงใจ จังเด็กมีที่ดีมีแห่งแค่หรือไปใดเดินขึ้นสวรรค์รำไรอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห่งขึ้นฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาเออได้แน่เด้ อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำตา เอิญซื้ออายเบาๆในเด้อยามเธอมีเหตุ สวัสดีสมาชิกใหม่ด้วยเด้อ อยากหาหมองนั่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ ดูแลกันซึ่งกันและกันเด้อตียขากันเด้อพี่น้องเด้อ คือทอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ไอ้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอินอายแน่เด้อ ยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำตา เอินซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีเหตุเจ้าก็กันหาหน้าตากะล้อบันหลังก็บังใจน้องมันแต่บ้าปากคือขึ้นเขาป่วยคนกันเลยแกว่ง เงินไอ้บ่หนาหน้าตาบ่พาบันหลังบ่ใหญ่บ่มีจียังกับเราใจคือกับเจ้าบ่ผู้เขามาแต่ง เมื่อแรกนี่ละเขาจีเปิดฉากการแสดงกินปั๊บจักสอดยังขึ้นก็จังแค่แสลงใจ แต่มีมีแห้งแต่แต่มีอย่าลืมไอ้ใดเด้อคือสาวบ้านน้ำไรอื่นไอแน่เด้อยามเธอมีแห้งขึ้นฮอดไอแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้ขึ้นฮอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล อาเอิญอายแน่เด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำตา เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห เอิญซื้ออายเบาๆแน่เด้อยามเธอมีแห ไป ต่อด้วยน้องซีแกมโตเกียวดูสิครับ ที่แม่กองปักพี่ปักน้องด้านหน้าเวที นี่คือศิลปินตัวน้อยจากค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับ น้องซีแกมครับ
ตั้งแต่เรื่องวางน้ำตาที่ย้อยอยู่ นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวลอยย้อยใจเบิกบานคุณพงสงกรานต์สังขารให้มาเมียกอง ก็ จะ ลงเลิกไม่หยุดสมุทรสงครามสายน้ำแม่กลองเกี่ยวใจลงแรงน้ำ ใจน้ำกับเวลามา ได้ เอาบาดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยอยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยรักเรากินทางไทยบนทางไทยไอ้สัตว์จะมาเดินมาลางตาทางลางเคียงทางมาเดินไทยจะมาเกินยังมองพี่น้องมาสองมาสองว่าตาหาง ยังยังยังกันยังอยู่กันนั่งเกี่ยวล้อไปสองมาได้บ่ายแล้วบอกกันแล้วขอมาเตรียมซ่อนใจน้ำบานขอเป็นบานห่วงสวนน้ำบอลลูกนี้อากระดอละเจ้าขอเอ้ย ไปหัวใจไอ้ เป็นกุ้งมุ้งคือจังนาไปนักเมื่อยังคิดไปหลายน้องเขาใจแนวบ้านอยู่ไกลหน้าของกับหน้าเกลือน้ำใจหน้าของกับหน้าเกลือน้ำใจลมหายใจคืออ้ายอ่อน
บอดน้ำกันได้แม่เด้อ
วอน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 น้ำนองกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณพระวัดจุฬาวดียังลูกเชื่อกันขอให้อุปสรรคกันรักผูกพันกับสามี ก่อน พระผลพัดมาซ้ำก่อนให้มองน้ำอายอวยซับสวยไว้จำมานายไฟสอนแต่ยีนะเดี๋ยวเสียงเขาใกล้กันเป็นยังบอกพี่ก็จะมีใจไม่มันกับพี่สาได้จะเกิ มาไม่เราพักหัวใจไว้น้องน้องผู้สาวไปของน้องคนโตว่ารักที่มองหาทองมาหาน้องเออ
คุณแม่เด้อ ขอบคุณผ่างามๆจากอีแม่เด้อเอามาแถวแน่ ยาวไปยาวไป รักซึ้งบึงแก่นนครครับ
เคยลานฮักเคยเสื่อมริมบึงวันนี้เหงา ใจดวงเก่าพอคนหวังหาพี่ชายใจสั่นหอนมองไปของผู้เขียนกับอายคืนนี้อายถ้าไปเป็นจัง ลมพัด พัดมากับสายลมหนาวให้น้องน้ำเศร้าเสียใจปล่อยใจไม่ว่า ได้ ไหมเปลี่ยนไปแล้วจึงบอกมาคำสัญญาต้องเอาอาย เออ รักให้เปลือกน้องบอกให้เหลืองเอาไอ้พระเดียวรักให้เปลือกน้องบอกให้เหลืองเอาไอ้พระเดียวเลี้ยวมองพัดอาจเจ้าสันสนใจไอ้จังในท่าไปบายให้คนเพื่อนความรักของเฮามาเพิ่มมาเติมความซึ้งอริมบึงตั้งแม่อาจจะยากเองน้อเจ้าแม่กองน้ำ มาเป็นลายตาขนาดลงของใจตอนนี้อายอยู่ใส่ผู้ใดนอหมอเพียงกา ตามกลางลมหนาวทนไว้จะปล่อยให้น้องน้ำใจอ่อนอายเด้ออย่าทางลืมแล้วบ่สัญญาว่าอายกอดกลางวอนเจ้าแม่กองนาสังเสียอายคือเก่า หอดคำเบาที่เคยหวานซึ้งน้องยังคิดถึงอยู่ริมบึงกองเก่า ตัวปลอมป้อนวันไอ้กลับมาคือเก่าอยากปล่อยให้น้องเหงาคงปล่อยใจอายใจ อันว่ารักให้มันซึ้งอันว่ารักให้มันซึ้งกับมาที่มึงมาเที่ยงคู่กันมากันมายังมีใจอายอะไรซ้ำหากบ่ลืมน้ำตาซึมอารมณ์ดูตอนเมื่อแก่นนครที่เราไปตึงสัญญาอย่าเพิ่งอย่าลืมเด้อสัญญาตราตึงอย่าลืมเด้อสัญญาตาตึงมึงแก่นนครเด้อ ละเด้อ
อ้าวเพลงยาวแล้วกันครับพี่น้อง
ไปอายกับเรือไฟค่ะ
ไหลไปไหลไปคือเรือไปนี่นะ สงกรานต์นี่ให้พี่น้องบ้านเฮามีแต่ความสุขร่ำรวยเงินทองนะครับ ในนามโตเกียวมิวสิกขอให้พ่อพี่น้องหนาเวทีครับ
แสงดาวส่องจ้าต้องลงมา ของนาทีเจ้าอ้ายกว้างใหญ่ลอยหาน้ำและบังลำเรือไฟ ใจสลายบอกเห็นอายเกินมา เมื่อปีกลายยังอายยืนเคียงตอดเดวสียังเปียงเปียงผู้ดังกองฟ้า แข่งมาหาตัวของมองนะบา อายสัญญาว่าไม่มีวันลืมเดินหน้า
เครื่องดื่มบริการ
พอปัญญาปัญญาสาขอน้องให้กระเมาดันเบานี่ต้องพันผิดเป็นธรรมจะละจำจะมาจดจะจำมาขับคอน้ำใจพูดกับใครกันตั้งผสมคำเบ้าลงไปท่ายังเอาเขียนก็กินก่อนน้องพี่ตาเป็นปีม้าผสมหลานจะไปหลีกสาย น้องเป็นจะไปแล้วทำไมอายบอกขึ้นมาหรือไปมีปัญหา ที่การอยู่ใส่ละน้องอยู่ใส่หรือไกลลงทางอยู่ใส่น้องพอลองเกือบยังเกินน้องตั้งตาน้องรอไม่รอรอมีเป้ามา
โยกย้ายน้ำกันเด้อ ฟังพี่ยังว่าเด้ออย่าไปแย่งนะแย่งกันหน้าฟังนี่ก็ได้ครับพี่น้อง
โอ้เอพี่ชายเอ๋ยพี่ชายเอ๋ยใจก็ต้องต้องมวยเดียวจะเมื่อกอดแทมฟ้าใจก็ต้องต้องโอ้โหก็จังได้มานะรออาย ไอเอ้ยคนทั้งหลายบนเมาเราเมาช้าแล้วอยากปินน้องที่เมาอาย ฮักอายพ่อปันเอาอูดกระแตแก มาทำแม่อายไปรีอยู่เจอะไร พี่ชายเอ้ย กลับขึ้นมาอยู่เฉยบอกก่อนมาบวอนคำบัดคือเก่าเล่มเห็นนครพนมแววสมจางยวนเราจะปล่อยให้น้องไปเหงาคือคำเบาไอ้เคยเสนอ มาจาอย่าสว่างก็ต้อง มาจาอย่าสว่างก็ต้องเพราะอันว่าร้องให้น้องอีแต่ยอบ่บอกต้องก่อนละตะละตะละต้องอ้อยต้องก่อนละตะละตะละต้องอ้อยนางอ้อยนางแม่งน้องมีลืมคำสัญญากันไว้ไปเรือไฟไอ้เคยบอกเอ่ยอย่าไปเลยเลยกลับมาเด้ออย่าไปเลยเอ่ยกลับมา ขอเด้อ ละเด้อ
นี่ฉายาของเขาว่าไอ้เต้าปลาทูน้อย น้องปลาทูน้อยเพราะว่าเพียงเพิ่นไปดังอยู่เมืองปลาทูพี่น้อง ปลาทูขายแม่กลอง
ขอเสียงแม่ห้างหน่อยเร็ว
แม่ห้างว่ามีมีแต่พอห้างอยู่นี่
ชื่นใจจังมาเจอแม่ห้างจังเพียงตาหล่อนนั้นนะอายุเอาไว้เกินเศร้าซองหน้าตาท่าทางกะที่แถมมีเสน่ห์เป็นก้อนออกเดิมพี่เคยของของของปล่อยให้น้องมาได้ให้กันเจ้าของคนเดิมของปล่อยให้น้องมาได้ให้กันเจ็บจันนะเจ้าใจของใจก็ดูบ่มันพื้นไฟคงไร้แรงการเอาไปนะฟันบัวพันลาดีดีแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวๆนักเรียนมอแม่ห้างจังเจ้าเจ้ากว่าสาวๆนักเรียนมอ โอ้น้อไอ้คิดต่อเจ้าจันกับสาวแม่ห้างคนงามคำแพงเอ่ยเคยมีแฟนหน้าตาบ่ธรรมดาละเกินแล้วนางนั่นเอ่ยเคยแผ่วเคยพอก็พอมามาเป็นปัญหาเอาให้ห้ามใจไว้ก็บ่ฟังได้ดองเอ่ยไอ้วังเชยแม่ห้างของไง สำบายใจบ่ได้เคียงใจได้พูดได้คุยเจ้าสวยๆแม่นโชคก็ถูกกับโอเลยนอเงยยินถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห้างคือกระทอตกกาก็คงมักพอตัวผีในนอก็เลยนิยมนิยมนิยมนี่นี่แสนนิยมอยากแรงอยากลุ้นอยากรออยากจะเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างคนเท้าตาคงคือหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาถึงมีอะไรที่พันมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยเอ้า อำเภอโอวาสาวแม่ห้างนางมีดำที่ดีที่นี่เด้อผสมผสานนั่นพี่คือสิ่งที่ดีต้องการเพราะเอาให้เจาะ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  ได้ถึงพอโดนไงมาหลายคนตามสางมันบ่พังยังสางมันบ่ห่างจังกระโทได้ดองที่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณอะไรสวยๆจากพี่ดิวด้วยนะครับ อยากรออยากจะเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างผู้สร้างสะคงไปหนึ่งในล้านแสดงแก้วตาถึงมีอะไรที่พันมาบ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยอำเภอโอวาสาวแม่ห้างนางพี่ดำที่ดีที่ดีผสมผสานหน้าที่คือสิ่งดีๆต้องการเพราะเอาให้เจาะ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 เอาเดี๋ยวครับอาจารย์ เอาอยากเห็นบักลาหน่อยเด้าหน่อยเบิ่งเอา
เดาแบบเด็กหน่อยดิคุณครู
เด้าแบบไหนเด้าแบบไหน
เอาเดาแบบปลาทูบ้างนะ
เดาแบบ่มีจูจ้ะ
โอ้ย
อีหยังก่อนนะ
แบบบ่มีจู
จังไหนจะมาพี่จู
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะพ่อ
โอ้ย
เอาบักลาหน่อยเอาเดาให้แม่เบิ้งเอาเอาเคยถึงจอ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 โอ้ยใส่การบ่ได้ใส่การบ่ได้
นี่ตีเด้าแบบบ่มีจู
นี่บอลเดาแบบว่ามีจู
แม่นแบบเดาแบบบ่มีจู
เอาเดี๋ยวเบิ้งเดาแบบมีจูเลยมาเดี๋ยวเอามา
เป็นหยังบัดนี้
พี่น้องขอเสียงคนจากเพื่อนพยาบาลเดาได้แล้ว
อันนี้เด้าแบบบ่มีจูนะอันนี้มีจู
อ่าอันนี้เดาแบบมีจู
เอาแบบมีจูบ้างนะ
เอาเคยถึงจอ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 
โอ้นี่แบบมีจู
นี่บอกแบบมีจู
เดี๋ยว
เอาเคยถึงจอโดนไม่มาไล่คนกับน้ำตามันบ่ห่างยังสร้างมันบ่ห่างยังจะพอได้ลองเบียความชีวิตกับแม่ทาง เลวชัก
สู้ๆนะครับพี่น้อง นี่คือเล็กๆน้อยๆจากทีมงานโตเกียวมิวสิกฝากพี่ตอนน้องด้านหน้าเวที วันนี้ต้องขอบคุณพี่ดิวที มันไงแห้งพี่น้องก็เป็นอย่างดอกเออห้ามจมเรื่องไงงองกับช้างนั่นพี่ห้ามจมผู้ใดจมมาจะซื้อบัตรปีนาเพื่อนมาจะพาเพื่อนมาวันนี้ต้องขอบคุณพี่ดิวธีรพัฒน์ขอบคุณพี่น้องทางรอยเอ็ดพร้อมขอบคุณคณะแพรวพราวแสงทองด้วยนะครับคืนนี้ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีขอบคุณทีมงานทุกท่านแดนเซอร์ทีมจอทีมเครื่องเสียงด้วยนะครับเดี๋ยวส่งต่อให้กับทีมงานแพรวพราวแสงทองครับชิไปอุบลต่อพี่น้องพอกันไหมด้วยพี่น้องเด้อคุณพอตัวเกี่ยวมิวสิกด้วยพี่น้องเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณไปอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมด้วย
ขอบคุณ ขอบคุณมาลัยสวยๆจากพี่ดิวธีรพัฒน์แล้วก็พี่แมนด้วยนะครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณพี่บ้านฟินแลนด์ครับขอบคุณพร้อมด้วยคุณครูชินจังครับมาพร้อมด้วย
สิไปอุบลบ่ไปไปตามไป
ซีแกรมด้วยนะครับขอบคุณหลายๆศิลปินจากค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับนำเป็นความ ภาคภูมิใจแล้วก็การเป็น request ของคณะเจ้าภาพเนาะนะครับผม
อ่าต่อไปนะครับเป็นทีมงานของแพรวพราวนะครับ
พร้อมด้วยศิลปิน
ทีมงานแพรวพราวนะครับต่อไปนะครับ
เวทีนะครับได้เลยจัดหายทางที่งานของอ้าวไปที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพด้วยนะครับโดยการนำของพี่ดิวของเรานะครับผมขอเวลาเคลียร์สถานที่เคลียร์พื้นที่สักหนึ่งนาทีนะครับช่วงนี้ครับ ขอบคุณทางการเจ้าภาพแล้วครับ ขอบคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของทีมงานแพรวพราวแสงทองครับ ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ฝากพี่ฝากน้องของเฮาโดยเฉพาะพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เห็นไฮไซนาปลูกอ้อยยางพารามันสำปะหลัง ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ ตัวเลือกที่ดีที่สุดของพี่น้องเกษตรกรชาวไทยครับ พร้อมด้วย Fineline ดีไลท์ปรับผ้านุ่มครับ สูตรเข้มข้นดีไลท์หอมนุ่มถึง สาม เท่ายาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝากพี่ฝากน้องของเฮ้าน้ำแนกันแล้วกันครับ คนมักม่วนอยู่ใส่นอกส่งเสียงได้แล้ว